5:20 น.ยังอยู่ที่สนามบินหาดใหญ่ นั่ง standby รอเครื่องบินนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะบินขึ้นได้หรือเปล่า เมื่อเช้าก็มี flight cancel ไปนะครับ ถ้าเกิดวันนี้ผมบินกลับไม่ได้ อาจจะต้องติดอยู่ที่หาดใหญ่ อีก 2-3 วันเลยทีเดียว สภาพอากาศค่อนข้างจะแย่มากเลยครับ แล้วก็มีที่เพิ่งดูข่าว มีรายงานว่าจะมีพายุ depression เข้า ประมาณ 2 ทุ่มของวันนี้นะฮะที่สงขลา แล้วก็จังหวัดรอบๆ ก็จะคอยมาเล่าให้ฟัง ในทุกๆคลิปแล้วกัน อัปเดตถึงสถานการณ์ว่าเป็นยังไงนะฮะ ไม่รู้ว่าที่กรุงเทพเป็นยังไงบ้าง อากาศหนาวเย็นสบายกันดีหรือเปล่า อยากกลับไปนั่งอากาศเย็นๆ สบายๆ ชิลๆกับทุกคนมากเลยนะฮะ ยังไงกรุงเทพรอผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะรีบกลับไปเจอนะครับ